นี่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเอ็มแดกสะเด็ดนะฮะผม สำหรับวันนี้ก็เป็นข้าวหมกไก่ครับทุกคนนะฮะนี่ครับโอ้โหผมกับมีน้ำจิ้มนะฮะ ไก่2น่องหรือว่า2อะไรสักอย่างนะน่าจะเป็นสะโพกนะฮะครับผมนั่นแหละครับ <laughs> นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นอะไรแล้วก็มีพริก มีหัวหอมแขกนะฮะแล้วก็แตงกวาเป็น ผักแกล้มนะครับผมก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับสไตล์แดกสะเด็ด กินมือก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วครับผมมือสะอาดเรียบร้อยนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมนะครับกินข้าวกินปลาทุกครั้งจะกินมือกินอะไรก็อย่าลืมล้างไม้ล้างมืออ่ะ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าไปทุกคนแนวอาหาร เขาเรียกว่าอะไรล่ะอิสลามนะครับผมเป็นไก่ข้าวหมกไก่นะครับผมลุยกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวขอน้ำจิ้มวางไว้ข้างๆนะฮะทุกคนฮะ นี่ฮะ มา ครับทุกคน ทานข้าวด้วยกันครับผม ข้าวหมกไก่ครับ นี่ อุ้ย ร้อนๆครับทุกคนร้อนจริงฮะ <laughs> ก็ ตอนนี้ช่วงนี้ฝนกำลังจะตกครับทุกคนครับอาจจะมีเสียงฟ้าร้องฟ้าอะไรนิดนึงนะฮะทุกคนฮะ เดี๋ยวน้ำจิ้มราดนิดนึงครับทุกคน มาฮะ สไตล์อิสลามครับผมวันนี้นะครับ ต้องบอกว่า ไม่ได้กินนานแล้วครับ ราดไปน้ำจิ้ม คลุกเคล้าไปครับ ฟีลก็คล้ายๆข้าวมันไก่ครับแต่ว่า อันนี้จะแบบ มีเครื่องเทศนะครับ ข้าวเขามีเครื่องเทศ โอ้โห ถือว่าโอเคนะครับ น้ำจิ้ม ออกเปรี้ยวหวานนะฮะ สำหรับผมก็ถือว่า โอเคครับผม ใช้ได้ฮะ เดี๋ยวผมจะเท ราดไปนะฮะทุกคน แล้วก็ กดข้าวกบไปครับผม อย่างนี้เลยนะทุกคน คำใหญ่ๆได้ไหมเนี่ย นี่ โอ้โห ไก่ก็สุกพอดีเลยครับทุกคน ขยำขยำไปคลุก น้ำจิ้มฮะ กินแก้มกับหัวหอมกับ พริกนี่ถือว่า ตัดเลี่ยนครับ ตัดเลี่ยนได้ดีครับ ราดเข้าไปจวดเข้าไป สมคลุกเคล้าครับ นี่ฮะฉีกไก่ นี่ อีก 2-3 คำครับทุกคนมา โอ้โห นี่เลยครับ ฟ้าก็ร้องใหญ่ทุกคน <coughs> ฝนตกแล้วครับ มาไกลหมดแล้วทุกคน อีกนิดนึง ราดไปเลยครับ นี่ครับทุกคน โอเคครับทุกคนเรียบร้อยนะครับผมเกลี้ยงนะฮะ <laughs> นะครับผมสำหรับ ข้าวหมกไก่วันนี้ก็ถือว่า รสชาติโอเคเลยทีเดียวนะดูแบบนะครับมุมมามหน่อยครับทุกคนครับคลิปนี้นะฮะยังไงก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมกิริยาวาจาใดไม่สุภาพนะฮะผมก็เป็นสไตล์ของแดกสะเด็ดนะฮะยังไงก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ